อายุเกิน 35 แล้ว การบำรุงรังไข่เอาไว้ช่วยชะลอความชราได้จริงหรือเปล่า คำตอบก็คือจริงนะคะ ต้องอธิบายแบบนี้ค่ะ หลังจากอายุ 35 เนี่ย ต้องบอกว่าผู้หญิงคือหมดวัยเจริญพันธุ์ ไม่ใช่วัยหมดประจำเดือนนะคะ หมดวัยเจริญพันธุ์ เพราะว่าวัยเจริญพันธุ์ของผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่ 18 ถึง 35 ปี หลัง 35 ค่ะ เราหมดวัยเจริญพันธุ์แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือรังไข่จะทำงานน้อยลง เพราะฉะนั้นก็จะผลิตฮอร์โมนเพศหญิงก็คือเอสโตรเจนน้อยลงตามไปด้วย ถ้าเกิดเรายังมีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ผิวพรรณเนี่ยจะกระชับเรียบเนียน เต่งตึง มีน้ำมีนวล มีเลือดฝาด ตรงกันข้ามถ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำนะคะ เราก็จะเหี่ยวลงนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของอารมณ์ ถ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนสมดุล สิ่งที่เกิดขึ้นคืออารมณ์ของเราก็จะปกตินิ่ง ไม่สวิงนะคะ สุขภาพจิตดี อารมณ์แจ่มใส ตรงกันข้าม ถ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนไม่สมดุล สวิงไปสวิงมา หรือว่าน้อยจนเกินไปก็มีผลเกี่ยวเนื่องกับสุขภาพจิต อีกหนึ่งอย่างค่ะที่สำคัญคือเรื่องของมวลกระดูก ฮอร์โมนเอสโตรเจนจะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยคงมวลกระดูกเอาไว้นะคะ ให้กระดูกของเราเนี่ยไม่บาง แล้วก็แน่นอนค่ะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนมีผลกับความสาวของคุณผู้หญิง เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรที่จะบำรุงรังไข่ให้สมบูรณ์อยู่เสมอค่ะ วิธีการค่ะ นอกจากการออกกำลังกาย การพักผ่อนให้เพียงพอ การทานอาหารที่มีประโยชน์ ต้องบอกว่าวิตามินมีส่วนที่สำคัญนะคะ แต่ว่ามีหลักการค่ะในการเลือกวิตามินที่จะบำรุงรังไข่ ต้องเป็นวิตามินที่ละลายได้ในไขมัน เพราะว่าต้องอธิบายแบบนี้ค่ะว่ารังไข่เนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญจะถูกปกป้องจากร่างกายมากเป็นพิเศษ การถูกปกป้องมากเนี่ยหนึ่งอย่างคือพวกสารพิษต่างๆ จะไปสู่รังไข่ได้น้อย แต่ว่าไม่ใช่แค่สารพิษค่ะ สารอาหารต่างๆ ก็จะไปสู่รังไข่ได้น้อยด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ หลักการที่สำคัญ 3 ข้อในการที่จะบำรุงรังไข่ค่ะ ข้อแรกคือวิตามินนั้นเนี่ยต้องช่วยขยายหลอดเลือด เพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะ รังไข่เป็นอวัยวะที่ไม่ได้มีเส้นเลือดมาเลี้ยงโดยตรง วิตามินต่างๆ ต้องซึมผ่านเซลล์ไป 2 ค่ะ ต้องเป็นวิตามินที่ช่วยเก็บกวาดขยะออกจากรังไข่ เพราะว่าขยะเหล่านั้นจะทำให้รังไข่เสื่อมคุณภาพเร็ว วิตามินที่ช่วยเก็บกวาดขยะออกจากรังไข่ค่ะ ก็อย่างเช่นโคเอนไซม์ Q10 ซิงค์นะคะ วิตามิน B ต่างๆ วิตามิน E ก็ช่วยด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็น antioxidant แล้วก็สุดท้ายค่ะ เราก็ต้องใส่วิตามินที่ช่วยบำรุงรังไข่ไปนะคะ อย่างเช่นธาตุเหล็ก โฟลิกนะคะ ซิงค์ วิตามิน E วิตามิน B รวมถึงซีลีเนียมด้วย ถ้ารังไข่สุขภาพดี ความสาวก็จะอยู่กับคุณได้นานนะคะ
I wanna put some through to the limit.